ทัวร์อเมริกาหนนี้เป็นมากกว่า pre-season และนี่คือ 5 แรงกดดันที่รูเบน อโมริมต้องเผชิญ สวัสดีครับ พบกับช่องเป้งจิรายุจะบางนะครับ เรื่องแมนยูดูกับเป้งนะครับ วันนี้มากันดึกเลยนะครับ แต่ว่าถึงอย่างไรก็อยากจะทำคอนเทนต์ให้ได้นะครับ เพิ่มความสม่ำเสมอให้มากที่สุดนะครับ วันนี้ไปว่ากันที่ประเด็นของการทัวร์อเมริกานะครับของทางสโมสร manchesterunited นี่แหละครับ ก็มีการเดินทางนะครับลัดฟ้าสู่ชิคาโกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ บรรยากาศในการเดินทางก็ค่อนข้างที่จะชื่นมื่นเลยนะครับ มีภาพตั้งแต่ช่วงการฝึกซ้อมนะครับ แล้วก็มีภาพของการเดินทางมาฝากกันด้วยนะครับ ก็แหมเห็นภาพนี้แล้วผมรู้สึกแหมปลาบปลื้มเหลือเกินนะครับ 2 เพื่อนร่วมทีมชาติแคเมรูนนะครับ นั่นก็คือองเดรโอนาน่านะครับบนเครื่องกับทางไบรอันเอมบูโมนะครับออกเสียงเอมบูโมนะอ่ะก่อนจะไปคอนเทนต์นะครับทำไมออกเสียงแบบนี้ไม่เอมเบอร์เอมเบเวและออกเสียงเอมบูโมเลยเพราะอะไรไปฟังคลิปนี้กันครับ
So how do you pronounce your name?
Bryan Mbeumo.
เป็นไงครับ เจ้าตัวยืนยันแล้วนะครับว่าชื่อของเขาออกเสียงว่าเอ็มบูโมนะครับจริงๆนี่ออกเสียง M น้อยมากเหมือนเอ็มบูโมนะครับคือแทบจะเป็นมอม้าอยู่แล้วนะครับอ่ะโอเค ทีนี้เรามาต่อกันที่เรื่องของ 5 สิ่งครับที่มากกว่า pre-season การทัวร์อเมริกาหนนี้ เรียกว่าอโมริมต้องเผชิญกับแรงกดดันหนักมากนะครับไม่ว่าจะเป็นจากสื่อหรือว่าแฟนบอลนะครับอันดับแรกนะครับไปดูกันที่โปรแกรมกันก่อนนะครับว่าทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยมีทีมไหนกันบ้างนะครับแล้วก็ manchesterunited จะต้องเจอกับใครบ้างในวันไหนนะครับสำหรับ Premier League Summer Series ครับคือการแข่งขันเกมอุ่นเครื่องที่เอาทีมจาก Premier League 4 ทีมมาแข่งขันกันนอกเกาะอังกฤษนะครับเพื่อชิงถ้วยรางวัลโดยการแข่งขันรายการนี้ก็เกิดขึ้นครั้งแรกในปี 2023 นะครับ 4 ทีมที่เข้าร่วมในปีดังกล่าวก็คือเชลซี แอสตันวิลล่า นิวคาสเซิลยูไนเต็ด และไบรตันนะครับ โดยปีนั้นแชมป์ก็เป็นของเชลซีนั่นเองครับ ส่วน 4 ทีมที่เข้าร่วมในการแข่งขันปีนี้ครับก็คือ manchesterunited เวสต์แฮมยูไนเต็ด บอร์นมัธและเอเวอร์ตันนั่นเองครับ ส่วนโปรแกรมนะครับใน Summer Series นี้ของทาง manchesterunited นะครับวันที่ 27 กรกฎาคมนี้นะครับก็เป็น manchesterunited นะครับเจอกับทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ6โมงเช้านะครับโดยเป็น Monomax แล้วก็ AIS Play นะครับถ่ายทอดสดในทุกๆคู่เลยนะครับ ส่วนเช้าวันพฤหัสบดีที่ 31 กรกฎาคมนะครับ8โมงครึ่งแมนยูเจอกับบอร์นมัธนะครับและคืนวันอาทิตย์ที่ 3 สิงหาคมนะครับจริงๆก็น่าจะเป็นเกือบจะเช้าแล้วนะครับก็คือเวลาตี 4เนี่ย manchesterunited ก็จะพบกับเอฟเวอร์ตันนั่นเองนะครับอ่ะก็ไปดูกันได้นะทาง Monomax นะครับหรือว่า AIS Play นั่นเองนะครับถ้าใครเป็นลูกค้า AIS Play อยู่แล้วก็จะเสียค่าบริการนั้นถูกลงไปอีกด้วยนั่นเองนะครับ จากนั้นไปต่อกันที่ squad นะครับหรือว่ารายชื่อนักเตะทั้งหมด 32 คนที่เดินทางไปที่สหรัฐอเมริกาในครั้งนี้นะครับของแมนยูว่ามีใครกันบ้างครับ เริ่มกันที่ผู้รักษาประตูนะครับก็ประกอบด้วยอัลไตบายินดีครับทอมฮีตันเดอร์มอตมีวิลเมอร์ด็อกและองเดรโอนาน่าครับกองหลังครับดิโอโกดาโลมัทไทส์เดลิกพาทริกดอกูไทเลอร์เฟดริกสันไอเดนเฮเวนดิเอโกเลออนลิซันโดรมาติเนสนุแซมัสราวีริสบุนโรลุคชอและเลนี่โยโรครับมิดฟิลด์ครับคาเซมิโร่โทบี้คอลลิเยอร์บรูโน่เฟนันส์แจ็คเฟลเชอร์เซคูโกเน่คอบบี้เมนูเมสันเมาท์และมานูเอลอูกาเต้ครับและกองหน้าครับอามัดดิอาโลมาติอุสคุนยารัสมุสฮอยลุนเบนิโตแมนตาโตไบรอันเอมบูโมชิโดโอบีอีธานวิลเลียมส์และโจชัวเซิร์กซี่นะครับนี่ก็เป็นกลุ่มนักเตะทั้งหมดที่เดินทางไปในครั้งนี้นะครับ 2. พิสูจน์ตัวเองว่ามีบารมีมากพอครับนี่คือการคุมทีมยักษ์ใหญ่เป็นครั้งแรกของรูเบน อโมริมในชีวิตการคุมทีมนะครับจริงๆอยู่ที่ว่าการคุม Sporting Lisbon เนี่ยก็เป็นทีมยักษ์ใหญ่นะครับของทางลีกโปรตุเกสครับแต่ว่าพอขยับออกมาเนี่ยนะครับสู่โลกภายนอกแล้วก็ต้องบอกว่า Sporting Lisbon เป็นเพียงทีมใหญ่ในลีกโปรตุเกสซึ่งก็ถือเป็นลีกรองนะครับแต่ว่าถ้าจะมาเจอกับลีกใหญ่อย่าง พรีเมียร์ลีกนะครับบุนเดสลีกาลาลิกาสเปนนะครับเกาโชเซเรียอาแล้วก็ลีกเอิงที่เพิ่งจะเริ่มยิ่งใหญ่ขึ้นมาเนี่ยนะครับจากการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกของปารีสแซงต์แชร์กแมงก็ถือว่าลีกพรีเมียร์ล่าโปรตุเกสเนี่ยถือว่ายังคงเล็กอยู่นะครับฉะนั้นชื่อเสียงนะครับแล้วก็ ประวัติศาสตร์ความเป็นมาของ manchesterunited ถือว่าเป็นทีมใหญ่ทีมแรกของเขานะครับและผลงานฤดูกาลที่ผ่านมาที่ยังทำให้แฟนบอลหลายคนยังคงเคลือบแคลงใจหรือแม้กระทั่งนะครับสื่อมวลชนเองก็ด้วยเนี่ยซีซั่นนี้จึงเป็นเหมือนซีซั่นพิสูจน์นะครับตั้งแต่ตอนที่พรีซีซั่นนี้กันไปเลยแหละว่าเขานั้นมีภาษีดีพอเขานั้นชื่อชั้นถึงพอมีบารมีมีของมากพอที่จะคุมทีมอย่าง manchesterunited แล้วไปรอดหรือเปล่าครับ 3. ข้ออ้างที่เริ่มน้อยลงไปเรื่อยๆ สืบเนื่องจากเรื่องของการได้นักเตะที่ต้องการมานี่แหละครับแม้ว่าจะยังเป็นอาวุธ2ตำแหน่งนะครับที่ยังไม่มากพอที่จะเติมเต็มระบบหรือว่าแผนการเล่น 3-4-3 ของรูเบน อโมริมนะครับแต่อย่างว่าแหละครับคุมทีมมาก็เกินครึ่งปีแล้วนะครับสำหรับในครึ่งซีซั่นที่ผ่านมาคราวนี้อยากได้อาวุธก็ได้มาแล้วนะครับมาติอุส คุนย่าย้ายมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ 62.5 ล้านปอนด์ตามมาด้วยไบรอัน เอมบูโมนะครับที่ย้ายมาสมทบก่อนจะบินไปอยู่อเมริกานะครับกับเพื่อนๆพอดีที่ราคารวมเนี่ย71 ล้านปอนด์ครับแน่นอนแหละครับว่ายังขาดอาวุธหนักในแดนหน้าอยู่นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่า จิ้มไปที่ใครก็ปวดเสียนเวียนเกล้าหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นโจชัวเซิร์กซี่หรือราสมุสฮอยลุนนั่นเองนะครับที่เจ้าตัวเนี่ยตัดสินใจขออยู่ต่อขอสู้ต่อไม่หนีไปไหนนะครับทั้งที่จริงแล้วแฟนๆก็อยากจะให้ยอมแพ้หนีไปเถอะนะครับฉะนั้นถือว่าเป็นปัญหาหนักอกอยู่เหมือนกันแต่ก็จะมีข้ออ้างน้อยลงแล้วนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยอามาดเดียโลหายเจ็บกลับมาแล้วนะครับขุมกำลังต่างๆเนี่ยก็พร้อมแล้วลิซานโดรมาติเนสก็เดินทางมาด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็คงต้องย้อนกลับไปที่คุนย่าและเอมบูโมนั่นแหละครับ2คนรวมกันเนี่ย 125 ล้านปอนด์นะครับเอาเป็นค่าตัวกลมๆก่อนนะ70บวก62เนี่ย130นะครับ130 ล้านปอนด์เข้าไปแล้วฉะนั้นเนี่ยการได้2คนนี้มาคุณจะยังคงมาอ้างว่า ยังได้นักเตะไม่ครบหรือว่าเกมการเล่นมันต้องการครบ11คนที่ต้องการเนี่ยมันคงจะอ้างไม่ได้แล้วฉะนั้นความกดดันมันก็เพิ่มเติมขึ้นไปด้วยนะครับตามนักเตะที่คุณได้เพิ่มขึ้นมาเป็นเงาตามตัวนั่นเองครับ 4. 11 ตัวจริงต้องเริ่มชัด การแข่งขัน Pre-season นะครับแน่นอนว่าเป็นการทดลองทีมนะครับซึ่งแต่ละทีมเนี่ยโดยที่เราเห็นเนี่ยเป็นประจำก็คือมักจะใช้ผู้เล่นเนี่ย2ชุดใน2ครึ่งเวลานะครับก็คือตัวจริงนะครับผสมกับตัวสำรองสัก 50-50 นะครับจะได้ยังคงเหลือตัวจริงกับตัวสำรองอีกครึ่งนึงเนี่ยลงสนามครึ่งหลังไม่ให้ครึ่งหลังนั้นมันกร่อยจนเกินไปจนแฟนบอลที่รอดูซูเปอร์สตาร์ขวัญใจเนี่ยไม่ได้ยลโฉมซูเปอร์สตาร์ของพวกเขานะครับแต่ว่าคราวนี้นะครับถ้าอโมริมอยากจะลดความกดดันถ้าอยากทำให้ทีมมันมีทรงถ้าอยากจะทำให้แฟนๆเนี่ยเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นเนี่ยผมเชื่อว่าพวกเขาเนี่ยจะต้อง จัดทีมเล่นให้ดีที่สุดแล้วก็อโมริมเนี่ยต้องจัดทีมออกมาให้ เรียกว่าเน้นนะครับคือเป็นการทดลองทีมเพื่อหวังผลการแข่งขันไปด้วยในตัวจริงๆนะครับเพราะว่า11 ตัวจริงของคุณเนี่ยต้องชัดขึ้นแล้วจาก Pre-season ครั้งนี้นะครับโอเคนะครับขยายความจากข้อที่แล้วว่าแม้ว่ากองหน้าตอนนี้จะยังคงเป็นรัสมุสฮอยลุนกับโจชัวเซิร์กซี่อยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้แมนยูกำลังทุ่มทุกสรรพกำลังในการดึงกองหน้าคนใหม่เข้ามาก็จริงนะครับแต่อย่างน้อยๆครับ back three นะครับก็ต้องลงตัวแล้วว่า3คนแรกนะครับจะเป็นใครนะครับสำหรับเซนเตอร์แบ็กคู่กลางนะครับในระบบที่เป็นกลางคู่เนี่ยนะฮะบรูโน่จะยืนคู่กับใครนะครับบรูโน่คุณต้องยืนตรงนี้แน่ๆแล้วยืนเป็นตัวบนคงจะไม่ได้แล้วเพราะว่าทั้งเอ็มบูโมแล้วก็มาติอุสคุนย่าเนี่ยมาแล้วนะครับคู่ของเขาคือใครครับคาเซมิโร่หรือมานูเอลอูกาเต้กันแน่อย่าลืมนะครับคู่กลางต้องอาศัยความเข้าใจต้องเล่นด้วยกันอย่างสม่ำเสมอครับวิงแบ็กจะเอายังไงดาโลน้องรักนะครับวินัยดีมีความเป็นมืออาชีพสูงแต่ถ้าผลการเล่นฟอร์มยังออกมาเป็นแบบนี้ยังเลี้ยงไว้มีแต่จะเสียหรือเปล่านะครับหรือว่าวิงขวาจะเป็นหน้าที่ของอามัดเดียโลเมื่อเอ็มบูโมเดินทางมาถึง drop ดาโลแบบไม่ต้องเกรงใจวิงแบ็กซ้ายนะครับพาทริกดอกูจะเอาดีมากขึ้นได้ไหมนะครับพละกำลังเรี่ยวแรงเข้ากับระบบได้แต่ว่าผลงานโดยรวมจะออกมาดีแค่ไหนเกมการเล่นของ Double Ten นะครับมาดิอุสคุนย่ากับไบรอันเอมเบอร์โมจะออกมาเป็นอย่างไรในแง่ของความสามารถเฉพาะตัวทั้งคู่มีคุณภาพอยู่แล้วแต่การเล่นร่วมกันกลยุทธ์ในการเล่นเป็นทีมร่วมกับศูนย์หน้าหมายเลข9จะออกมาเป็นอย่างไรทั้งทรงบอลทั้งแผนการเล่นจะต้องชัดและ11คนแรกแม้ว่าจะยังได้มาไม่ครบมันจะต้องชัดขึ้นมากจากทัวร์นาเมนต์นี้และต้องเป็น11คนแรกที่แฟนบอลเห็นและรู้สึกว่ามีประสิทธิภาพมากที่สุดเห็นด้วยที่สุดว่าน่าจะเป็นชุดนี้ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานหนักที่กดดันรูเบน อโมริมครับ 5.
5 กล้าเลือกกล้าตัดสินใจเพื่อให้ได้ทีมที่ดีที่สุด แน่นอนนะครับว่าการจัดตัวผู้เล่นลงไปนะครับไม่ว่าคุณจะใช้ระบบอะไร แต่ว่าจะมีเพียงแค่ 11 คนเท่านั้นที่มีสิทธิ์ในการลงสนามเป็นตัวจริงนะครับฉะนั้นไม่มีทีมไหนได้ดีจากการรักพี่เสียดายน้องนะครับทุกคนจะต้องจองตำแหน่งที่ดีที่สุดนะครับเพียง 1 คนในแต่ละตำแหน่งแต่ละ formation ที่ลงเล่นกันไปนะครับฉะนั้นการไม่ย้ายไปยังอัลฮิลาลของทางบรูโน่ เฟร์นันด์สครับมองในแง่หนึ่งก็ถือว่าคนมันมีใจ มองในแง่หนึ่งก็ถือว่าได้คนที่รักสโมสร พร้อมจะทำตามเจ้านายสั่งเนี่ยยังอยู่กับสโมสรต่อไป แต่อีกในหนึ่งนะครับการอยู่ของบรูโน่ก็อาจเป็นปัญหาได้เช่นเดียวกันนะครับพูดแบบไม่เกรงใจ พูดแบบเหมือนคนใจร้ายนะครับคนอุตส่าห์ไม่รับเงินก้อนโต อยู่ต่อเป็นเดอะแบกมาตลอดทำไมคุณพูดแบบนี้นะครับแต่ว่ามันเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆบรูโน่เนี่ยทั้งชีวิตเขาเคยเล่นตำแหน่งหมายเลข 10 นะครับคือมิดฟิลด์ตัวรุกตรงกลางหนึ่งเดียวเท่านั้นแล้วก็ทำได้ดีมาโดยตลอด ทีนี้พอต้องเป็น double นะครับเป็น double ten เนี่ย เห็นได้ชัดเลยว่าบรูโน่นั้นทำได้ไม่ดีเท่ากับตอนที่ลงเล่นในระบบ 4-2-3-1 แม้ว่าผลงานนั้นจะออกมาแล้วก็ชัดเจนว่าแบกทีมก็ตามนะครับทีนี้พอมีทั้งคุนย่าและเอ็มบูโมอยู่ข้างบนแล้ว การถอยลงมาเล่นตำแหน่งตรงกลางสนามมากขึ้นร่วมกับคาเซมิโร่ร่วมกับมานูเอล อูกาเต้นั้น จะทำให้อีกคนหนึ่งต้องแบกรับภาระในการเล่นเกมรับมากจนเกินไป และกลายเป็นรอยรั่วเป็นรอยโหว่ในแดนกลางของทีมหรือเปล่า ตรงนี้เป็นเรื่องที่ยังต้องพิสูจน์ แล้วก็ต้องทดลองทีมกันในช่วง pre-season ต้องปรับจูนและเอาให้เห็นเอาให้ชัดว่าอยู่ตรงนั้นดีหรือไม่ดี ถ้าดีก็เรียกว่าหา partner ที่เหมาะสมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคาเซมิโร่หรืออูกาเต้หรือว่าคอลเยอร์แต่ถ้าไม่ดีขึ้นมาครับนี่แหละปัญหาที่จะเกิดครับ ถ้าไม่ดีคุณกล้าที่จะ drop บรูโน่นั้นนั่งเป็นตัวสำรอง ทั้งที่เขาเองก็มีใจหวนกลับมาไม่ยอมที่ย้ายไปอยู่กับซาอุดิอาระเบียหรือเปล่านะครับ สิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่โค้ชทุกคนต้องกล้าที่จะตัดสินใจนะครับ เพราะว่าบางพื้นที่มันมีแค่โควต้าเดียว และมันต้องเลือกเอาสักคนที่ลงไปแล้วดีที่สุดโดยไม่ต้องเสียดายอีกหนึ่งคนนะครับ ฉะนั้นถ้าตรงนี้เนี่ยการยืนออกมาเป็น double pivot เป็นจุดหมุน เป็นตัวที่เป็นไดนาโมต้องเล่นเกมรับดีทั้งคู่ ถ้าเมนูเล่นคู่กับคาเซมิโร่แล้วดี ถ้าเมนูเล่นคู่กับอูกาเต้แล้วดี หรือคาเซมิโร่เล่นคู่กับอูกาเต้แล้วมันออกมาดีที่สุด ในสมการที่ไม่มีบรูโน่อยู่ใน 11 ตัวจริง เพราะข้างบนเนี่ย10หมายเลข 10 2 ตัวเนี่ยเขาก็จองไปหมดแล้ว ตรงนี้แหละครับที่จะเป็นจุดที่ชี้วัดรูเบน อโมริมว่าคุณกล้าที่จะตัดสินใจ drop ผู้เล่นคนสำคัญแต่มันไม่เข้ากับแผนแล้วหรือเปล่านะครับดิโอโกดาโลได้ลงตลอดแทบไม่เคยพลาดเลย คราวนี้มีดอกูทางซ้าย มีอามัดที่ทุกคนคาดการณ์ว่าจะลงเล่นเป็นวิงแบ็คขวา แล้วลงมาอาจจะวูบวาบกว่าทำประโยชน์ได้มากกว่า ตรงนี้คุณกล้าที่จะ drop ดาโลเป็นตัวสำรองเพื่อผลงานที่ดีที่สุดของทีมหรือเปล่า ตรงนี้ไม่ได้สร้างแค่เพียงความ เครดิตนะครับความมีบารมีของคุณ หรือว่าการทำให้ทีมเนี่ยมันออกมาดีที่สุด แต่มันยังเป็นการสร้างความเชื่อมั่นที่ทั้งสโมสร และก็แฟนๆจะมีต่อคุณก่อนเริ่มซีซั่นทำให้คุณนั้นทำงานได้ง่ายขึ้นก่อนที่ฤดูกาลจะเริ่มต้นด้วยครับ และนี่ก็คือ 5 ข้อนะครับที่เป็นเรื่องของความกดดันล้วนๆนะครับที่ผมคิดว่ารูเบน อโมริมต้องแบกรับนะครับในการทัวร์อเมริกาหนนี้นะครับเพื่อนๆมองว่ายังไงบ้างนะครับมองว่ามีประเด็นอื่นไหมหรืออย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เต็มที่เลยนะครับแล้วก็ช่วงที่ผมกำลังอัดวิดีโอนี้อยู่นะครับก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันเลยนะครับกับที่มาคัส แรชฟอร์ดเนี่ยนะครับกำลังไลฟ์อยู่กับสโมสร บาร์เซโลนานะครับในลาลิกาสเปนเพจเขาก็กำลังไลฟ์เลยนะครับในการที่เปิดตัวเขากับสโมสรใหม่นะครับชูเสื้อเป็นที่เรียบร้อย สวมหมายเลข 14 ให้กับบาร์เซโลนาในซีซั่นหน้านั่นเองนะครับแล้วก็ก่อนจากกันไปนะครับก็ไปดูกันสักหน่อยนะครับกับการเปิดตัวของไบรอัน เอ็มบูโมนะครับอันนี้ไม่ได้เปิดตัวกับสื่อนะครับแต่ว่าเปิดตัวในการฝึกซ้อมที่แคริงตันนะครับก่อนจะบินไปยังสหรัฐอเมริกานะครับก็ได้รับการต้อนรับจากเพื่อนร่วมทีมอย่างอบอุ่นนะครับแล้วก็ภาพการซ้อมก็เห็นเลยนะครับว่ามีความคล่องแคล่วว่องไวนะดูก็มีคุณภาพปรับตัวซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างสนุกสนานในการลงทีมโดยทีมที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยคนที่รับหน้าที่ประกบนะเอาที่เห็นในวิดีโอนะฮะก็จะเป็นไอเดนเฮเวนครับที่รับหน้าที่ประกบเอ็มบูโมโดยเฉพาะนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวต้องมารอดูกันแล้วครับว่าการได้นะครับมิดฟิลด์หมายเลข 10 คู่มาครบแล้ว จะทำให้ manchesterunited นั้นดีขึ้นแค่ไหนในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับก็คือ Premier League Summer Series ที่สหรัฐอเมริกาก็มาร่วมลุ้นไปด้วยกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ